สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง ใครถูกเลขบ้างคะ หกเก้าศูนย์ ข้างล่างออกหกศูนย์ ใครถูกบ้างคะ แอดจะมาสรุปว่าใครถูกบ้าง เจ้าไหนเข้าบ้างนะคะทุกคน สรุปเจ้านี้ก็เข้านะ เจ้านี้ไม่มีชื่อนะ เจ้านี้ไม่มีชื่อนะคะ นี่บนล่างให้เก้ามา เข้าไปแล้วหนึ่งอาจารย์หนึ่งเจ้านะคะ อันนี้ไม่มีชื่อนะคะ <coughs> แล้วก็มาต่อเจ็ดเซียนก็เข้าค่ะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ แล้วก็ลูกเทวดาก็เข้า วิ่งเก้า วิ่งเก้านะคะ ลูกเทวดา เจ็ดเซียน ต่อค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนะคะ เพราะน่าจะเข้าเยอะ อันนี้ไม่เข้า องค์อินไม่เข้า อนุชาไม่เข้า เลขมหาเฮงไม่เข้า แล้วก็ อันนี้ไม่เข้า ของแอดก็เข้านะคะ อันนี้เลขปฏิทิน ปฏิทินงวดนี้ไม่เข้านะคะทุกคน <coughs> ไม่เข้านะ ไม่มีศูนย์ อันนี้ก็เข้านะคะ เลขวิ่งบน นี่เก้า เขาจับคู่ไม่เข้าเฉยๆ อันนี้ ให้เด่นหกมา เด่นหกมาจับคู่ไม่เข้านะคะ แอดกลม แอดกลมข้างบนห้ากับเก้าเข้าที่เก้านะคะ <coughs> แอดเน้นแก้ว แอดเน้นแก้วให้มันออก หกเก้าศูนย์ ออกหกเก้าศูนย์ เข้าเก้าศูนย์ สามตัว สามตัว ไม่เข้า แล้วก็อันนี้แอดเน้นแก้วอีก อันนี้ล่าง แอดเน้นแก้วล่างไม่เข้านะคะ ให้สามเจ็ดเก้าไม่เข้า <coughs> เข้าแต่บน แล้วก็ <coughs> อันนี้ก็ไม่เข้า อันนี้เข้า ซันเดย์ ซันเดย์ให้เก้า ฟันเก้ามาตัวเดียวนะคะ แล้วก็ให้ศูนย์เก้ามา เข้า เข้านะคะ แล้วก็ เจ๊น้อยคลองหาด เจ๊น้อยคลองหาดก็เข้านะทุกคนให้เนเน่ให้หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์มานี่ เข้าเก้าศูนย์ เข้าเก้าศูนย์นะคะ แล้วก็ เจ๊ต้อยบ้านนา อาจารย์ต้อยบ้านนาก็เข้านะคะอันนี้ อ๋อ นี่ให้ล่าง ให้ล่างไปบนถือว่าไม่เข้านะคะ ให้ล่างไปบนถือว่าไม่เข้า เก้าศูนย์ไปบน อันนี้ล่าง อันนี้เน้นบน เก้าศูนย์ เข้านะคะ มหาโชค มหาโชคค่ะ ล่าง ล่างไม่เข้าค่ะ ล่างไม่เข้านะคะ จับคู่ไม่เข้า จริงๆมันมีนะเนี่ย จับคู่เนี่ย ศูนย์หกเนี่ย สองศูนย์ อ๋อ เข้า เข้า ศูนย์หก เราไม่ได้จับ เราไม่ได้จับนะทุกคน <coughs> เนี่ย เราจับข้ามไป เนี่ย เราจับข้ามไป เข้านะคะ มหาโชค มหาโชค เข้าบนเข้าล่างเลยนะ มหาโชค มหาโชค แล้วก็อันนี้ สรุป สรุปบน เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงคลิปอันนี้ สรุปบนไม่ได้ลงคลิป มันหลายตัวแอดก็เลยไม่ลง หลายตัวก็เลยไม่ลงนะ แล้วก็ อันนี้ลงไปแล้ว กี้ หมาน้อยคอยรัก หมาน้อยคอยรัก สองตัวบน เขาไม่ได้ให้ตัวเด่นมานะคะ ให้ล่าง ให้ล่างตัวรองเข้า หมา หมาน้อยคอยรักเข้าล่าง หกศูนย์ ค่ะ แล้วเขาฟันเม็ดเดียว ห้าเจ็ด ไม่เข้านะคะ ห้าเจ็ด ไม่เข้า เข้าล่างสองตัวตัวรอง แอดเหนือใหญ่ แอดเหนือใหญ่ก็ไม่เข้า เข้าเลข เข้าเลขเด่นนะ เขาให้เก้ามาอย่างเงี้ย เข้าเลขเด่นเก้าเนาะ บนล่างเขาให้เด่นเก้า แต่เขาไม่ได้ แบบว่าเขาไม่ได้เด่นมาเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็คือเขาให้เก้าเก้าเนี่ย แอดเกษม แอดเกษมไม่เข้าค่ะ แอดเกษมไม่เข้า แล้วก็มิสเตอร์บอล มิสเตอร์บอลไม่เข้านะคะ ให้วิ่งเก้า วิ่งตัววิ่งก็เข้าอยู่นะ มิสเตอร์บอลนะคะ มิสเตอร์บอลเข้านะคะ อ่า บ้านไผ่เมืองพลเข้านะคะ เข้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เข้าให้บนล่างนะคะ แล้วก็ทิศท่าตะโก ทิศท่าตะโกให้บนล่างนะ เข้า หกศูนย์ นะ แล้วก็แมวแมวแมว แมวแมวแมวให้รูดสองไม่เข้าค่ะ แล้วก็แอดกรกาลสินธุ์ให้สี่กับห้าไม่เข้านะคะ แอดยายผา แอดยายผา อ่า ชุดบนให้หกกับสี่ไม่เข้าค่ะ ไม่เข้า ไม่เข้านะคะ อ๋ออันนี้อันนี้ของ บนนอนมาแอดตีน้อยก็เข้าเลขเก้านะคะทุกคนเข้าเก้านะคะเข้าอยู่นะคะนี่ ร้อยสิบหน่วยบนนะเนี่ยเข้าตัวใดตัวหนึ่งนี่มาเก้าอยู่นะ บนนอนมานะคะเดี๋ยวเราตามต่อนะคะ เจ้าไหนเข้าเราจะตามต่อเลยนะคะ อันนี้ หมาน้อยคอยรักไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า ชุดสรุป สรุปบนไม่เข้าสรุปล่างไม่เข้า พัชมนพัชมน ให้ศูนย์เก้าล่างไปขึ้นบนนะคะไม่เข้าไม่ผ่าน เขาให้ บนเขาให้เก้าศูนย์สอง ไม่เข้า แล้วก็แอดสตังแอดสตังให้ สองตัวล่างให้เก้าหกสามตัวบนให้เก้าหนึ่ง เขาให้เด่นเก้าแหละมา อันนี้ลูกชินราชให้แปดไม่ผ่าน เพราะเขาไม่ให้ตัวเด่นมาเราก็ไม่รู้จะทำทำยังไงอันนี้อันนี้ก็เข้าหกนะคะแอดไก่แก้ว แอดไก่แก้วก็เข้าหกนะคะ แล้วก็อันนี้เด่นล่างสูตรปรับปรุง ก็เข้าหกนะคะนี่เขาให้เด่นหกด้วยนะ หกชนกันนะ จะจับคู่ไม่ได้ไม่เข้า อ่านี่ให้เลขเด่นสรุป สรุปบนนะคะ เก้าเก้ามีใครไหมไม่มีใครให้เก้าเลยนะเนี่ย ให้ศูนย์มาแอดคมให้ศูนย์มา แล้วก็บูรพาไม่แพ้ให้ศูนย์มา แอดพี แอดกอนเนี่ยอันนี้ก็อ๋อนี่บนก็ให้ บนมาเข้านะก็คือเขาให้บนมาเนี่ย มันเป็นบนได้ทุกหลักนะคะทุกคน บนได้ทุกหลักอันนี้ก็เข้าที่หก อันนี้แอดคมมาให้ศูนย์ อันนี้ให้หกหลวงปู่ชัยนี่ก็เข้านะคะ อันนี้เข้าอันนี้เข้าอันนี้เข้า หลวงปู่ชัยเข้าอีกนะคะ สถิติยังมาอยู่นะ มะยมแดงใส่พริกกี่เม็ดใส่พริกเจ็ดสิบสามเม็ดไม่เข้านะคะ ผ่านไม่เข้าอันนี้แอดปอย วิ่งเจ็ด อันนี้สรุปล่าง <coughs> สรุปล่างล่างก็มี ปักหลักสิบล่างให้สามนี่มาทั้ง ทั้งสองตัวเลยอันนี้ให้ศูนย์กับตันเข้า กับตันเข้าแล้วก็กลมแอดกลมก็เข้านะคะให้หกมา แล้วก็ดังเม็ดทรายให้ศูนย์มาก็เข้า เข้าหนึ่งสอง สามสี่ อันนี้เข้าทั้งสองเลยนะ หน่วยทั้งสิบเลย ตามต่อนะคะทุกคน เจ้าไหนเข้าเราก็ตามต่อ ไม่เข้าก็ให้กำลังใจกันนะคะ อันนี้อาจารย์ไม้เอกอาจารย์ไม้เอกให้บนล่างก็เข้าเก้านะคะทุกคนเนี่ย แอดให้เข้าเก้า เก้าศูนย์ให้บนล่างนะคะแอดไม้เอก อาจารย์ไม้เอก กระดาษขาวกระดาษขาวก็ไม่เข้านะคะ แล้วก็สรุปเลขล่างอันนี้ อ๋อสรุปเลขล่าง สรุปเลขล่างไม่มี ไม่มีหกมีหกอยู่ตัวหนึ่งนี่ หกชนแล้วก็ศูนย์ชน เห็นไหมชนชนเยอะๆก็ไม่เข้า ชนเยอะๆก็ไม่เข้านะทุกคนนะแล้วก็ ถุงเงินถุงทองไม่เข้า แอดปีชาก็ไม่เข้านะคะแต่สองตัวให้เข้านะบนล่างนะ อันนี้ห้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าห้า ไม่เข้า เข้าเม็ดเดียว แอดยืนแอดยืนก็ หลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อย อันนี้หลักหน่วย หลักหน่วยเก้าอ๋อเข้า เก้าศูนย์ นี่นี่เข้าที่ศูนย์ แอดยืนเข้าที่หลักหน่วยนะคะ หลักร้อยไม่เข้านะมันเป็นเลขหกนะ หกเก้าศูนย์ นี่นี่เข้า เข้าหลักหน่วย แล้วก็นี่หลักสิบ คนคนบนฟ้าพารวยนะคะคนบนฟ้าพารวย ไม่มีหกอ๋อนี่เข้าตรงเข้าหกนะคะทุกคน เข้าหกนะคะ นี่เข้านะคะ เข้าหก หกหลักร้อย แล้วก็วัดใจล่างเม็ดเดียว ให้ให้ล่างขึ้นบนน่ะเนี่ย แอดเนต แล้วก็เด่นบนเด่นบนของคู่โต๊ดบน คู่โต๊ดบนคู่โต๊ดบนไม่มีเก้า ดับเก้าอ๋อเขาให้ดับเก้าบนมาด้วยอ่า แล้วก็มังกรเมลัยนะคะมังกรเมลัย มังกรเมลัยก็ไม่เข้านะคะทุกคน ไม่มี แล้วก็อันนี้หนุ่มสุพรรณหนุ่มสุพรรณบนล่างนะทุกคนบนล่างเข้านะเข้าทั้งสองตัวเลยนะนี่นะ เข้า <coughs> เข้าเลขเด่นนะ เลขจับคู่ไม่เข้านะคะ แล้วก็แม่นมากขั้นเทพ แม่นมากขั้นเทพไม่เข้า แอดประกอบบนล่าง แอดประกอบบนล่างก็ไม่เข้า แล้วก็ แอดสวนแตง แอดสวนแตง ให้บน ให้บนมันลงล่างนะคะ สายในบอกมา สายในบอกมา อันนี้บนล่างเข้าที่เก้าศูนย์ แล้วก็เก้ามาจริงๆด้วย อีกใบหนึ่งไม่มี อีกใบหนึ่งเขาให้มาทีหลังอ่ะ ให้หนึ่งมาไม่เข้า แอดไม่ได้เอามาลงนะคะ สายในบอกมาเอามาลงแค่ใบเดียวนะคะ เขาให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า ต่อไปค่ะ อันนี้คลิปนี้ยาวนิดหนึ่งนะทุกคนนะ อันนี้ แอดบีวันนา แอดบีวันนาให้รูดศูนย์ก็เข้านะคะ จับคู่ให้ก็เข้าด้วยนะ จับคู่ให้ก็เข้า อันนี้ไม่เข้า แอดสุดปังไม่เข้า แอดบีวันนาก็เข้านะ น้าอ้วนนะอ้วนไม่เข้า น้าอ้วนไม่เข้านะคะ แล้วก็มังกรเมลัยอีกใบหนึ่ง มังกรเมลัยอีกใบหนึ่งไม่เข้านะคะ นี่ให้บนล่าง ไม่มีศูนย์เก้า ไม่มีศูนย์หก ดังเม็ดทราย ดังเม็ดทรายก็เมื่อกี้ใบสรุปไปแล้ว ดังเม็ดทรายก็เนี่ยให้ล่าง ให้ล่างมา ให้ล่าง แล้วก็ตูนักคำนวณไม่เข้าก็ เสี่ยงดวงล่าง เสี่ยงดวงล่างไม่เข้านะคะ ทุกคนให้ให้เก้าศูนย์ไปขึ้นบนนะ บีวันนาให้ล่างเจ็ดไม่เข้า ถ้าเข้าแต่บนนะ แอดบีวันนานะ หวยซอง หวยซองแอดบีวันนา ลือลั่นสนั่นเมืองไม่เข้านะคะ ไม่มีเก้า แล้วก็ ที ดับเบิลยู ซี ล่าง ไม่มีหกศูนย์ เจ๊ไลไล เจ๊ไลไล เข้า เข้าที่นี่นะคะ เข้าเก้าหลักสิบ เจ๊ไลไลพัทยา แล้วก็ จับคู่ ไม่เข้า อันนี้สองตัว อันนี้เข้าหกศูนย์ด้วยนะคะ อันนี้เจ๊ไลไลพัทยาสองตัวบนล่างนะคะ นี่ค่ะ เจ๊ไลไลพัทยาน่าติดตาม แต่เลขเขาหลายหลายตัว แอด แอดกฤษดาไม่เข้า ความทรงจำไม่เข้า เด่นล่างว่านนเรศวร เด่นล่างว่านนเรศวรเข้าหกค่ะ บังเอิญมาตัวไม่เข้านะคะบังเอิญมาตัวไม่เข้า เนี่ยที่แอดที่แอดแบบว่าไม่ลงไม่ลงใบที่เขาให้มาน่ะมันไม่มีสถิตินะทุกคนถ้าแอดลงก็คือลบทิ้งไปเลยอ่ะ ถ้ามาถ้าเอามาลงก็ลองลบทิ้งไปเลยเพราะว่ามันจะเต็ม เมมนะคะอันนี้ก็เข้านะคะ ขุนแผนนเร นครพนมนะขุนแผนนครปฐมเข้าหก หกหลักร้อยนะ แล้วก็คู่โต๊ดบนไม่เข้า แล้วก็ไก่งามไม่เข้าชุดเดียวรวยไปเลยไม่เข้าให้ศูนย์ห้ามาศูนย์หกหกศูนย์ แล้วก็นกตาทิพย์ไม่เข้า เปิดซิง ทีเด็ดให้เข้าศูนย์นะคะให้ศูนย์เข้านะคะให้เด่นศูนย์บนนะ เข้านะแล้วก็ฟันธงบน แปดไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าแล้วก็ ธนูเทพไม่เข้า ล่างทรงพลังเข้าเข้าที่หกนะคะเอ้ยเข้าที่ศูนย์นะ เสือ แอดเสือล่างไม่เข้า ผีเสื้อแดงไม่เข้า อันนี้ไม่เข้า อันนี้ล่างให้ศูนย์มาก็เข้านะเอื้อยหลา แอดเอื้อยหลาให้บนเก้าก็เข้านะ ให้บนเก้าก็เข้านะแอดเอื้อยหลานะแต่จับคู่ไม่เข้านะโอ้โหแต้มเดียวเองนะ คนน่าติดตามนะทุกคนแต้มเดียวเองนะสามตัว มาครบบนมาครบบนอ่าไม่ครบนะคะมาครบบนมาแค่สองตัว มาแค่สองตัวนะคะ กับตันคู่โต๊ดไม่เข้า ต่อไปค่ะมีแอดคัมพี คัมพีนพเก้าหนึ่งนะคะทุกคนให้เก้ามาก็เข้าเก้านะแล้วก็ เก้าศูนย์ด้วยนะ นี่นะคะให้บนนะคะให้บนนะ อันนี้คัมพีนพเก้าล่างเขาไม่ไม่เข้า เข้าแต่บน แล้วก็นี่จ่าเขากวดไม่เข้า โชคอมรเข้าตัวเด่นนะคะเข้าตัวเด่นนะ โชคอมรเข้าตัวเด่น แล้วก็อันนี้ขุนศึกพารวยก็เข้าที่เก้านะ ให้เก้ากับห้ามาเข้าที่เก้า ของแอดเดี๋ยวของแอดอันสุดท้ายแล้วกันจะได้สรุป อันนี้ แอดสุยแอดสุยเขาก็จริงๆเขาก็ให้เด่นเก้าแต่เขาไม่ให้ตัวเด่นมานะเขาจับคู่มาให้ ก็ ก็ไม่เข้านะจับคู่ไม่ให้ไม่เข้าแล้วก็อันนี้ แล้วแต่ดวง แอดเคแล้วแต่ดวงก็เข้าที่เก้านะ เก้านะเขาเขาให้บนล่างแล้วก็ มีศูนย์หกด้วยนะ นี่มีศูนย์หกด้วย เข้าศูนย์หก แล้วก็ให้เลขเด่นบนเก้า อันนี้ เอาอันนี้ก่อนให้มันเสร็จไปก่อน อันนี้แอดมรกตวิ่งบนระยะสั้น ให้ศูนย์มานะคะ ทุกคนเข้าที่ศูนย์นะ ให้ศูนย์มาจับคู่ไม่เข้า เจ๊ไลไลพัทยานะ เจ๊ไลไลพัทยาให้ศูนย์กับสองมาบน เข้าที่ศูนย์แต่ว่าเขาให้สองทีหลังนะ ไม่มีแล้วหมด แล้วก็นี่ของแอดสรุปสรุปของแอดเลย ที่แอดคำนวณได้ สูตรหนึ่งเข้าที่หกอ๋ออันนี้งวดเก่า อันนี้นี่นี่นี่ลืมลืมขอโทษขอโทษนะคะ สูตรหนึ่งไม่เข้านะคะ สูตรสองจับคู่กันมาเลยค่ะ แอดบอกว่าสูตรนี้มันตั้งมาบนนะคะสองตัวนี้มาได้บนสองตัวนี้มาได้บนล่าง จับคู่ไม่เข้านะคะ แต่เลขเด่นมา คืออันนี้กอดคอกันมาค่ะ งวดนี้ ดับหกผ่านนะคะ อ๋อดับแปดข้างล่างดับแปดผ่านค่ะ ผ่าน ดับแปดผ่านนะคะ งวดต่อไปดับอะไรมาติดตามกันอีกทีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ งวดหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันงวดหน้านะคะหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะคะ มาติดตามว่าใครจะเข้าอีกไหม